เอ้ยโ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 ย สวัสดีอยู่กับผม LAZLO ในกับเกม Minecraft ร้านรับเติม Robux ระบบ VIP เลท7ถ้าใครไม่สะดวกใช้ VIP Server ก็มีระบบ ID Pass ด้วยนะครับ และยังมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King สังกะสี Anime Fighter Simulator และที่สำคัญมี toy code ด้วยนะครับ อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ เพื่อความเกลือ และบริการเติมเพชร All Star Shindo Life สำหรับใครที่อยากใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เอาละซึ่ง Minecraft เนี่ยผมสำหรับที่ผมเล่นนะครับนะก็คือมีความรู้ประมาณเท่านี้นะครับนะความรู้เกี่ยวกับยูทูบเบอร์ที่เล่น Minecraft มีประมาณเท่านี้เลยนะครับนะนี่ <laughs> เห็นลุงพีเล่น เห็นพี่แป้งเล่น เห็นพี่คัชชาเล่น โอ้ยิ่งพี่คัชชา crazy ครับอย่างมัน แต่พอถึงตอนที่ผมมาเล่นจริง ๆ นะครับนะความรู้ผมก็มีแค่นี้นะครับนะเอาละผมมีแขกรับเชิญนะครับที่จะติดตามผมตั้งแต่เริ่มซีรีส์มาครับไปจนถึงจนจบซีรีส์เลยนะครับ แต่เรายังไม่มีชื่อให้เขาเลยนะครับ ผมจะให้คนดูตั้งชื่อให้กับคนนี้นะครับนะ นี่ น้องเกียนะฮะน้องเกียผมขอเรียกว่าน้องเกียนะครับ แต่ชื่อที่ผมตั้งให้อะมันไม่ค่อยถูกใจเลยเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่าจะให้คนดูตั้งชื่อให้นะครับนะต่อถ้าใครตั้งชื่อถูกใจก็ผมก็จะเอาชื่อนั้นแหละนะครับนะ เอาละไปกันเลย โอ้ ลินลินเออลิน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 ไปก่อนแล้วผมขอใช้สูตรโกงอย่างหนึ่งเลยครับนะครับท่านผู้ชมนะผมขอใช้สูตรโกงในการเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะว่า ผมไปลงมาแล้วผมไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะครับ เอาละไปกันเลย เมื่อก่อนผมได้เล่น Minecraft ไหมถามว่าไม่ได้เล่นเลยนะครับ ก็คือแบบเราไม่ได้มีอุปกรณ์หรือมีมือถือหรือแท็บเล็ตอะไรขนาดนั้นนะครับ แถมอินเทอร์เน็ตตอนนั้นก็ยังเข้าไม่ถึงผมนะครับ เอาละ โอ้
What the dog doing?
ขุดต้นไม้ใช่ไหมเออ อย่างแรกเลยต้องขุดต้นไม้ yes sir ดอกไม้ อุ้ย สีแดงสวยดี เก็บไว้ โอ้ โอ้ หมู่บ้าน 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 ว้าว ว้าว คนอะไรจะโชคดีเป็นบ้าเลยเจอหมู่บ้านตั้งแต่เริ่มเกม โอ้ ชาวบ้าน เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้โอ้โอ้โอเค โอเค โอเคผมไม่กลัวแล้ว ผมไม่กลัวแล้ว ทำไมอ่ะ ไม่ใช่ชาวบ้านเหรอ โอ้โอเค โอเค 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 โอ้ย ผมให้ ผมให้ ผม โอ้ผมไปแล้ว <laughs> เขาจะรู้เหรอว่านั่นเป็นดอกไม้แห่งสันติภาพไง ดูพวกนั้นดิเวลามันหัวเราะผมเหรอ เอ้าหมู่บ้านหรือเปล่าตรงนั้นผมเห็นเหมือนหลังคาไม้อยู่ด้วยโอ้โชคดีจังเจอหมู่บ้านแต่ตรงนั้นน่าจะไม่เป็นมิตรสักเท่าไหร่แต่ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นมิตรนะ ฮ่าฮ่าหมู่บ้านจริงๆด้วยสวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมลืมแปรรูปไม้หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง อ๋อ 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 โอเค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  เอามา อ๋อโอ้ได้เตียงแล้วโอเคค่ำคืนนี้คงไปไม่ยากโอ้ยแมวแมวแมว แมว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  เอ๊จับแมวไงวะ แมว แมว ขอจับหน่อยขอจับหน่อย จับยังไงวะอันนี้ชาวบ้านเหรอ สวัสดีครับ โอเคถือว่าเป็นมิตร ก้อนดินเหนียวแลกกับ1มรกต1มรกตแลกกับ10อิฐ เอ้ยมันก็อยู่บ้านนายเนี่ย โอ้ การเทรดอะไรกันนี่ เรายังขโมยของไม่หมดโอ้ พี่เบิ้มเหรอ เตียงเตียง หมู่บ้านนี่ดีเนาะมีแต่เตียงกับเตียง วู้ มาเอามาเอามามา อู้ขนมปัง มันฝรั่งอู้อู้โอเคโอเคโอเค โอ้ ขอกันละกันนะ หนัง กางเกงหนัง ในนี้เขาบอกว่าอะไรนะเนี่ย โต๊ะครับใช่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  ตรงครับเราต้องใช้ อ๋อนี่ ครับของ โอ้ ต้องครับต้องครับแท่งไม้ก่อนใช่ แล้วก็ อู้ดาบมา ดาบแล้วก็ขวาน อ๋อ เดี๋ยวหิวค่อยใช้ปุ๊บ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  อ้าวมืดแล้วโอ้โอ้ ทำไงดี เรานอนได้ไหมเรานอนได้ไหมแป๊บนึงนะเรานอนได้ไหม โอ้นอนได้ บ้าน ไม้มันใช้เยอะผมขี้เกียจใช้ไม้ เราสร้างบ้านด้วย นี่ก็ได้มั้งเพราะมันขุดง่ายดีนะครับ ไม้มันขุดนานอะ เอา เราจะขุดตรงนี้แหละตรงนี้แหละที่เราจะตั้งบ้าน ตรงนี้แหละตรงนี้เลยตรงนี้เลยแต่ต้องขุดตรงพวกนี้ออกก่อน ไม่ บ้านแบบล้อมรอบไปด้วยดอกไม้นี่คือสวยนะสวยทำแบบธรรมชาติเลยนะพี่น้อง อ๋อฮะ หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสามสามเอ้ยเท่ากัน เอและประตูเอ้า แล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ บ้าน แสนสุขผมกะว่าจะสร้างดินทั้งหลังไงแต่เห็นบล็อกนี้ได้เยอะดีก็ โอเคใช้ก่อนก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก โอ้บักหนูยังไม่หมดเลย โอเคแล้วก็ต่อด้วย ดิน แบบไอ้ตรงแบบ เป็นเหลี่ยมๆมันสร้างยังไงวะ เอามาอีก ประมาณนี้น่าจะพอแหละ พอสำหรับหลังคา ดูดิดูดิอู้โคตรสวยเลยโอ้ บ้าไปเร็วคนไรสมองศิลป์จัดๆเลย อึ๊บ สีมันไม่เหมือนกันอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก ช่างมันเถอะไม่เป็นไรแล้วก็ขุดดินออก นี่ เหลืออีกอันหนึ่ง แปะไว้ นี่บ้านเสร็จแล้ว บ้านผมเสร็จแล้วดูดิ โอ้โห เปิดข้างในไปโอ้ ว้า เอาหินตรงนี้มาใช้ก่อนได้ไหม ยุคหิน เอาผมยังอยู่ยุคหินอยู่เหรอ <laughs> แล้วกระโดดลงน้ำได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองกระโดดดูนะ โอ้ย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเจ็บนิดหน่อย เราไม่ตายเราไม่ตายอ๋อทำเป็นบล็อกอะไรนั่นด้วยผมเห็นอยู่ โอ้ โอ้อะไรตัวเขียวๆ เอาละเราได้เวลากลับบ้านดีกว่า <laughs> ผมคิดว่าผมน่าจะกลับบ้านดีกว่านะครับ เสียงอะไรวะ เฮ้ย กลับบ้านกลับบ้าน ฮ่าได้จริงขึ้นมาสิได้จริงขึ้นมาดีได้จริงขึ้นมาดีโอ้ผีทะเลของแท้นี่หว่า <laughs> นอนดีกว่าเอาล่ะเช้ามานะพวกนายเจอฉันแน่ เอาดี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  โอ้เวล2ว้าวแจ๋ว โว้ยโอ้โห ผมนวดมันตีแรงจังอุ้ย เอาเหรอ เอาเหรอ เฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่ โอ้ เนื้อแซ่บๆสำหรับ EP นี้ผมก็น่าจะมีแค่นี้นะครับก็คือผมคิดว่าเราน่าจะแบบ ก้าวใหญ่เลยแหละเรามีบ้าน เรามีแร่เราแบบแร่แบบนี่ไงแร่นี่ทองแดงดิบอ่ะ แต่ผมไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะครับสำหรับ Minecraft EP นี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับก็ลาไปด้วยสำหรับบ้านแสนสุขของผมนะครับนะ แน่นอน Nice โอเคบ๊ายบายจ้ะ